ลองดูครับเอาเรื่องแรกก่อนสิ่งที่ผมเองต้องการท่านรู้เรื่องแรก ต้องการให้ท่านรู้กฎหมายครอบครัวด้วยเด็กด้วยแล้วค้ามนุษย์ด้วยเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการทำงานในการทำงานด้วยกันผมถามท่านว่าท่านต้องรู้ละเอียดไหม ไม่ต้องรู้ละเอียดมากรู้ว่าหน้าที่ของพวกท่านทำอะไรมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับใดแล้วมีใครจะพอช่วยเหลือท่านได้ในกฎหมายสามฉบับนี้ส่วนวิธีการปฏิบัติหน้าที่โดยตรงนั้นเรามีพมจ.เรามีพนักงานเจ้าที่ซึ่งอบรมเป็นพิเศษใช้เวลาหลายวัน ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือให้คำปรึกษาแก่พวกท่านในการดำเนินการได้ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการนะต้องการท่านรู้จากภาพระดับจังหวัดก่อน จากจังหวัดแล้วไปอำเภอ อำเภอแล้วไปตำบลจากตำบลทำยังไงจะให้ประชาชนที่อยู่ตำบลหมู่บ้านนั้นมีปฏิสัมพันธ์กับท่านให้รู้บทบาทถ้าเดือดร้อนแล้วใครจะช่วยเหลือเขาได้ในเรื่อง3เรื่องนี้ก่อนนี่เรื่องแรก ทำไมผมหยิบเรื่องนี้เข้ามาพูดก่อนเหตุผลนะ เพราะว่าเราพูดเรื่องครอบครัวก่อน สังเกตให้ดีครับว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยในสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันหลักเลยนะ หลักคืออะไรครับถ้าครอบครัวเข้มแข็ง ลูกก็ไม่สร้างปัญหา ชุมชนก็ไม่เดือดร้อนเพราะอะไรครับแก๊งรถซิ่งก็ไม่มีเพราะพ่อแม่ช่วยกัน ทุกวันนี้แม่ พ่อแม่ครอบครัวออกลูกมาแล้ว เป็นหน้าที่ของชุมชนไปแก้กันพ่อแม่ให้เงินอย่างเดียวแล้วไปก่อเรื่องชุมชนแก้ปัญหาเองสิ ครอบครัวจะไม่รับผิดชอบ ท่านจำให้ดีนะ กฎหมาย3ฉบับกฎหมายโดยเฉพาะ ความรุนแรงครอบครัวเนี่ยกับเรื่องพรบคุ้มครองเด็กนั้นเป็นกฎหมายที่มุ่งเน้นคุ้มครองช่วยเหลือป้องกันนะครับไม่ใช่มุ่งเน้นเรื่องการลงโทษ เหมือนกันครับ ในกฎหมายฉบับนี้มันพูดเรื่องครอบครัวก่อนเพราะครอบครัวเป็นส่วนสำคัญที่สุดของชุมชน จากครอบครัวก็จะก่อให้เป็นชุมชนเป็นสังคมหมู่บ้านตำบลแล้วกลายเป็นประเทศครับเด็กทุกวันนี้ที่ดีนะเด็กเราเด็กไทยเราทุกวันนี้การเรียนเป็นไงครับ บอกโอ้คุณภาพต่ำมากไม่เหมือนรุ่นโบราณเลยเป็นครับมันไม่เหมือนเดิมมันเกิดจากอะไรครับ ไปถามพ่อแม่บอกว่าครูไม่ดี แต่โทษว่าพ่อแม่ครูไม่ดีพ่อแม่บอกเลยครูไม่ดี ไปถามครูครูบอกเด็กไม่ดีครูก็บอกว่านี่นะเด็กมาอยู่กับผมเนี่ยนะครับตั้งแต่8 โมงเช้ายันบ่าย 3บ่าย 4กลับบ้านแล้วแต่อยู่กับพ่อแม่กี่ชั่วโมงฮะ24 ชั่วโมงเนี่ยเขาอยู่ใครมากใครมากกัน พ่อแม่แล้วพ่อแม่รับผิดชอบอะไรไหมไม่รู้อะเด็กเกโทษใครครับโทษครู ครูบอก ตีไม่ได้เลย ยุคนี้ตีไม่ได้เลยแล้วพ่อแม่ล่ะโอ้ยให้แต่ตังอย่างเดียวลูกไปไหนฉันไม่รับไม่รู้ ถ้ามีเรื่องโทษครู นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะนั่นคือเรื่องของสถาบันครอบครัวเนี่ยทำยังไงครับ เราก็ไปสืบหาปัญหาคนเราเนี่ยกฎหมายฉบับนี้เขาไปสืบหาปัญหากฎหมายของกฎหมายในเชิงกฎหมายออกมา บอกเอ๊ะถ้าครอบครัวดีเนี่ยเด็กอยากจะออกจากบ้านไหม ถ้าพ่อแม่ดีด้วยกันเด็กอยากจะออกจากบ้านไหมทำยังไงถ้าพ่อแม่มีความเข้มแข็งเป็นครอบครัวที่ดีอบอุ่นเนี่ยเด็กจะไม่ออกจากบ้านจะไม่สร้างปัญหาต่อชุมชนดังนั้นเรามีวิธีการอะไรบ้าง เดิมแล้วก็มีฮะบอกตรงก็ได้พอเรื่องครอบครัวปั๊บเดิมมี มันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องครอบครัวเนี่ยมันมีกฎหมายอะไรครับหนึ่งประเพณีพูดถึงประเพณี สอง มีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยเรื่องครอบครัวก็พูดเรื่องอะไรฮะเรื่องแต่งงานหน้าที่สามีภรรยาจะดูแลกันอย่างไร ถ้าใครไม่ทำหน้าที่ต้องมีการชดใช้เงินนะมีการฟ้องหย่ากันนะนั่นเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องกฎหมายสาระบัญญัติ แล้วถ้าเกิดมีการคนเรามาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเนี่ยมีสามีภรรยาแล้วมีลูกในกฎหมายครอบครัวในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ได้พูดเรื่องหน้าที่พ่อหน้าที่แม่หน้าที่สามีเอาไว้ถ้าใครผิดหน้าที่อีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าเรียกค่าสินทดแทนได้ ไอ้นี่มันไม่มีการป้องกันอะไรเลยอะทำยังไงจะทำให้ครอบครัวเขาอยู่ด้วยกันได้ มันก็เกิดปัญหาครับ ถ้าสมมติสามีซ้อมภรรยายกตัวอย่าง สามีตบภรรยาหรือเข่าภรรยา ภรรยาซี่โครงหักหรือไม่มีบาดแผลไปหาหมอ พอไปหาหมอปั๊บหมอเจอ ภรรยาส่วนใหญ่แล้วก็ร้อยเกือบร้อยครับ เข้าใจว่าไงครับ ตามหลักกฎหมายอย่างนี้เรามีกฎหมายอาญาฉบับเดียวประมวลกฎหมายอาญาเขียนไว้เลยครับว่า ถ้าในการทำร้ายร่างกายกันเป็นความผิดกฎหมายอาญานะ ยอมความกันไม่ได้ เวลา